นี่แหละคนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ถ้าเกิดเราเจอคนที่เก่งกว่าจงเรียนรู้เรื่องราวและประสบการณ์ที่ดีจากเขา อย่าไปนั่งมัวอิจฉาเขา แต่ถ้าเกิดเราเจอคนที่เสมอกันจงแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มุมมองทัศนคติที่ดีต่อกัน อย่าไปมัวนั่งเปรียบเทียบซึ่งกันและกันมันจะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อและไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราเจอคนที่ด้อยกว่า เราจงสอนและแนะนำสิ่งที่ดีให้เขา เรียนรู้ความผิดพลาดเขา โดยที่เราอย่าไปทำให้เกิดความผิดพลาดในสิ่งที่เขาทำไปแล้ว คนรอบข้างในชีวิตเราทุกคนคือครู เราจงโฟกัสที่ตัวเราเองว่าเรามีเป้าหมายอย่างไร แล้วให้ครูแต่ละด้านเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆที่มีแล้วทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จไปในทางที่ดี ไม่มีใครเด่นกว่า ด้อยกว่า หรือแย่กว่าเรา เราเองจงสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นจากภายในตัวเอง โดยใช้ประสบการณ์บทเรียนต่างๆ ที่อยู่รอบข้างเราให้ต่อยอดขึ้นไปมากกว่าเดิมที่เราเป็นอยู่ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ